ในครึ่งแรกครับเราก็เสียแค่ลูกนั้นลูกเดียวจริงๆครับที่เราเสียประตูแล้วเราก็มีโอกาสได้ประตูหลายประตูแต่เราก็ยังจบสกอร์ไม่ได้ในครึ่งแรกครับผม ก็ครึ่งหลังเราก็มาเสียประตูเร็วอีก ครับก็เลยต้องปรับมาเล่นอีกระบบหนึ่งที่เราก็ซ้อมไว้ว่าเราต้องเล่นเปิดเล่นเกมรุกเข้าใส่ครับเพราะว่าด้วย หลายๆอย่างครับ ทั้งสกอร์ด้วยทั้งอะไรหลายๆอย่างก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนในการเล่นครับก็ที่สำคัญที่สุดก็คือแรงเชียร์นะครับแรงเชียร์จาก คนตราดนะครับที่ช่วยเชียร์ช่วยกระตุ้น ก็จริงๆวันนี้เราก็เสียดายที่เราน่าจะได้3แต้มก็2แมตช์แล้วนะครับก็ต้องเอากลับไปแก้กันใหม่นะครับ